Roger Federer เคยพูดเอาไว้ว่า I'm a very positive thinker and I think that is what helps me the most in difficult moments. ผมต้องเป็นคนคิดบวกมากๆ เพราะเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยผมในช่วงเวลาที่แย่ที่สุด แต่ผมจำได้นะว่า Roger Federer เนี่ยตอนที่เขาเป็นหนุ่มๆเข้าในวงการใหม่ๆเลยอะเขาเป็นคนที่หัวร้อนมากเลยนะ ตอนนั้นเขายังผมยาวอยู่เลย แล้วแบบโอ้โหมีอะไรก็แบบฟาดแร็กเก็ตดูโหดร้ายมาก แต่ผมไม่รู้ว่าจุดไหนของเขาอ่ะเขาเปลี่ยนกลายเป็นคนที่แบบ calm สงบมากที่สุดแล้วตั้งแต่ผมเคยดูนักเทนนิสมาแบบนิ่งมากอ่ะ เหมือนแบบ smooth เป็นน้ำแข็งเป็นคนใจเย็นมากเลยเพราะว่าต้องมีจุดอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับผมผมก็เคยเป็นนักกีฬาโรงเรียนตอนช่วง high school ที่อเมริกา ผมเล่นเทนนิสแล้วผมหัวร้อนมากเลย ไม่โอเค ผมก็ทุบแร็กเก็ตเหมือนกันไม่น่ารักอ่ะ มีครั้งหนึ่งที่ไปแข่งกับเมืองหนึ่งชื่อเมืองแคมดิงตันแข่งอยู่แล้วแบบผมเล่นไม่ดีเลยนัดนั้น โมโหมากผมจับลูกบอลเทนนิสนะตีข้ามรั้วไปไกลเลยไกลมากจริงๆนะตอนตอนนั้นอยู่บนเนิน <laughs> มันก็ตกไปข้างล่างนู่น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับโค้ชของทีมแคมดิงตันเนี่ยต้องมาคุยกับผมส่วนตัวเลย เออ แล้วบอกว่า you ไปเก็บบอลซะ you รู้ไหมว่า you ไม่ควรทำอย่างนี้ Yes, I know, I'm sorry ขอโทษ เออ แล้วก็แบบรู้สึกแย่นะ รู้สึกอายด้วย รู้สึกแย่ด้วย แล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราแบบแสดงออกเนี้ยมันก็ไม่ควรอ่ะ เราต้องแบบคิดบวกมากกว่านี้อ่ะ อืม พอช่วงปีหลังๆสองปีสุดท้ายที่แข่งเนี่ยก็เป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้นเยอะเลยครับ อ่ะ พูดตามครับ I'm a very positive thinker and I think that is what helps me the most in difficult moments. อ่ะ Question for you คำถามครับ Are you a positive thinker? พูดตามก่อนครับ Are you a positive thinker? Rate yourself. อ่ะคำถามคือคุณน่ะเป็นคนคิดบวกหรือเปล่า อ่า ให้เรทตัวเองครับ จากหนึ่งถึงสิบ สิบ คือคุณเป็นแบบ super very very positive thinker หนึ่งก็คือ very negative อ่า ของ Trainer เองนะ Trainer คิดว่าทำได้ดีกว่านี้เยอะเลย อืม I would rate myself seven out of ten พูดตามครับ I would rate myself seven out of ten แค่เจ็ดเต็มสิบเองอะ Trainer เด็กประมาณประมาณเก้าอ่ะ แล้วแบบจะ happy มากเลย ถ้าเป็นคนคิดบวกได้เลเวลนั้น What about you? Right now ตอนเนี้ย Are you a positive thinker? อื ให้ rate ตัวเองนะครับ ตอนนี้เลย ให้เขียนว่า I rate myself แล้วก็ใส่ตัวเลขครับหนึ่งถึงสิบ out of ten เต็มสิบเนี่ย เท่าไหร่ <laughs> Thank you very much for sharing แล้วเจอกันกับภาษาอังกฤษจริตผู้นำกับ Trainer Ben ได้ตอน เจ็ดโมงเช้าทุกวันครับ ไปไปทำงานกัน